สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Queens'Story นะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะฝนไม่ได้มาคนเดียวแน่นอนนะคะ วันนี้ต้องขอต้อนรับพี่หนุ่มนันนภักค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่เลยวันนี้นะคะเรามาคู่กันเหมือนเดิม
ห้า
เช่นเดิมเลยนะคะ กับเรื่องราวของนางงาม
ใช่
จะมีหลายๆสตอรี่หลายๆประเด็นหลายๆเรื่องราวนะคะที่เราหยิบยกมาฝากกันนะคะ
อ่า
พี่หนุ่มค่ะวันนี้ช่วงของเราก็คือรู้หรือไม่
รู้หรือไม่ อ่า
เราเนี่ยก็จะมารู้พร้อมกันวันนี้เลย เพราะว่าเราเพิ่งรู้ว่าการประกวดนางงามเนี่ยนะคะ
<laughs> อ่า
ต้องบอกว่านางสาวไทยอ่ะเวทีนี้ค่ะ
อ่าฮะ
มีพี่น้องที่เป็นพี่น้องแท้ๆสายเลือดเดียวกันเลยนะคะ มีสองคนสองพศด้วย
ที่ได้รับตำแหน่งนางสาวไทย
ได้คว้ามงกุฎนางสาวไทยไป
ใช่
เออนะคะ
ฮะ
วันนี้จะมาเจาะลึกสักนิดนึงพี่หนุ่มคือใครยังไงปีไหนคะ
นะ รู้หรือไม่ว่าเป็นใคร
นี่
ไอ้อ่า นั่นก็คือเอางี้พี่เล่าอย่างนี้ก่อนตั้งแต่การประกวดนางสาวไทยเป็นต้นมานะตั้งแต่ปี
ค่ะ
สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด จนถึงปัจจุบันเนี่ย สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า เรานับ หกสิบห้า นับ หกสิบหก สิบหก ยังไม่ประกวด
ค่ะ
ผ่านมาแล้วกี่ปีรู้ไหมแปดสิบแปดปี
แปดสิบแปด ปีแล้วยาวนาน
แปดสิบแปด ปีแล้ว มีจำนวนนางสาวไทยทั้งสิ้น ห้าสิบสาม คน บางปีก็หายไปบางช่วงเวลาก็หายไปเนาะ
อืม ค่ะ
แต่ในจำนวน ห้าสิบสาม คนเนี่ยมีสองคนที่เป็นพี่น้องแท้ๆ
อื
อืม
ม
คนแรกคือพี่คนโตก่อนเขาประกวดก่อนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง
ค่ะ
อ่า
นะพี่คนโต
นั่นก็คืออ่า
ก็คือ
ก็คือ
<laughs> คุณโจอี้ออนวิภากนกนทีสวัสดิ์เนี่ยคนนี้นะคะ
อ่าเป็นนางสาวไทย สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง
ปีห้าสอง่นี่คนนี้เลย
ใช โจอี้ ก็ ปีนั้นน่ะปีห้าสองเนี่ยพี่ได้เป็นทีมดูแลผู้เข้าประกวดทั้งหมดเลย
อ
ก็เห็นเขาตั้งแต่ตอนประกวดแล้วก็หน้าตาสวยน่ารัก
ืม ค่ะ อื
ปีนั้นก็
ม
จัดยิ่งใหญ่มากจัดยิ่งใหญ่อลังการ
ค่ะ
ที่ไหนอ่ะที่อะไรอ่ะตรงตรงเนี้ย โรงละครอักษรา
อ๋อ
จัดที่อักษรา
ค่ะ
รองก็เนี่ยรองอันดับหนึ่งเขาก็คือหมอเพื่อนกอบกอบกุลยาจึงประเสริฐศรีปัจจุบันก็ถ้าใครขึ้นรถไฟฟ้าหรือว่าดู
ค่ะ
YouTube บ่อยๆนางก็จะโฆษณาอยู่เยอะเพราะนางเป็นหมอ
อ่า
ก็จะพูดเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพอะไรต่างๆบนรถไฟฟ้าที่มันใช้ในทีวีเยอะแยะไปหมดเลยส่วนขวาสุดก็แนนวรวิภาจันหุ่นคนนี้ก็
ค่ะ อืม พี่แนน
อ่านข่าวกีฬาอยู่ช่องเจ็ด
ค่ะ ใช่นะ
อ่าฮะ
เอออันนี้นะ คุณโจอี้นะ
ใช่
แปลว่า
ก็ พี่สาว
ค่ะ
พี่สาว
คนนี้เป็นพี่สาว
ใช
แปล่ว่าจะต้องมีน้องสาวแท้ๆเลย ก็คว้าไป
ใช่ ส่วนภาพนี้ก็จะเป็นภาพที่ถ่ายที่วชิราวุธที่เราไปเยี่ยมโรงเรียนวชิราวุธในระหว่างการประกวด
อื
พี่ก็จะหยิบดาวเด่นออกมาสองสามคนมาถ่ายรูปกับน้องๆนักเรียนแล้วด้วยความบังเอิญ
ม ค่ะ
เข้าหมด
อ๋อ
top สามอยู่ในนี้อยู่ในภาพของพี่ภาพนี้พี่ถ่ายเอง
ค่ะ อ๋อนะ
อืมโจอี้อยู่ขวาสุดติดกับหนุ่มน้อยนั่นก็จะเป็นแนนวรวิตาส่วนข้าง
ค่ะ
อ่าอีกข้างหนึ่งก็หมอเพื่อนเสื้อขาวใช่
ข้างหนุ่ม ค่ะนะคะโอ้โห
นั่นแหละครบถ้วนเลย
หยิบได้ทุกเป๊ะเช
หยิบเป๊ะมาก <laughs> อ้าว
<laughs> นะอันนี้พี่แล้วนะอันนี้การประกวดนางสาวไทยในปี
พี่แล้วตอนนี้มาน้องมั่งเออ
สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง คุณโจอี้เนี่ยเขาคว้ามาค่ะแต่ว่าปีถัดมากันบ้างนะคะ
ใช่ ถัดมาอีกสี่ปี
ถัดมาอีกสี่ปีก็มีน้องสาวเป็นน้องสาวแท้ๆเลยนะคะก็คือคุณจีน่าอัจฉราภรณ์ กนกนทีสวัสดิ์นะคะนางสาวไทยนะคะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ
ฮะ
นี่คนนี้ก็คว้าไป
คนนี้เอง พี่หาภาพตอนเขาได้นางสาวไทยไม่เจอพี่เลยไปเอาภาพอำลาตำแหน่งมาให้ดู
โอ้ ค่ะ
อ่าอันนี้เป็นภาพที่พี่ถ่ายเองเหมือนกัน
อ
ก็สวยงาม
ืม สวยนะทั้งพี่ทั้งน้องเลยอ่ะ
จีน่าก็สวยงามเขาจะเป็นคู่พี่น้องเวลาเขาไปออกงานคู่จะเป็นโจอี้จีน่า
อ่า
ในวงการจะเรียกกันแบบนี้โจอี้จีน่าโจอี้จีน่าแล้วจีน่าเนี่ยตอนประกวดรองอันดับหนึ่งเขาใครรู้ไหมรองอันดับหนึ่งนางสาวไทยในปีนั้นคือฟ้าใสปวินสุดา
อืม อื
อ่าอันนี้คู่พี่น้องอันนี้คู่พี่น้องที่เขาถ่ายลงปกนิตยสารหญิงไทยในยุคนั้น
ม ค่ะ ค่ะ
ก็จะเป็นกิมมิกนะชอบเอาพี่น้องมาด้วยกันเพราะอะไรเพราะไม่มีแล้วไงมีเพียงคู่เดียวเท่านั้นที่เป็นพี่น้องกัน
อื
อ่าเนี่ย
ม
ฟ้าใสก็ได้รองรองอันดับหนึ่งไปอ่าส่วนรองอันดับสองก็เหมือนกับว่าสละสิทธิ์ไปเราก็เลยไม่ขอไม่พูดถึงส่วนอีกคนหนึ่งที่เห็นในภาพนี้คือน้องกิฟกฤชพรหอมบุญยศักดิ์ก็เป็นนางสาวไทยปีห้าสามมั้งสองห้าห้าสามหรือไงเนี่ยหรือห้าห้าไม่รู้จำไม่ได้ห้าสามมากกว่า
อ๋อรองอันดับหนึ่งปีเดียวกับ จีน่า ค่ะ อืม ค่ะ อื ม ค่ะ
ห้าสาม
เออนะอันนี้
ห้า สาวเชียงใหม่
ก็เลยกลายเป็นกระแสแบบว่าฮือฮาว่าอุ้ยเป็นพี่น้องกันเนี่ย
อ่า ใช่
นะคะพี่น้องแล้วก็มาได้มงกุฎในเวทีนางสาวไทยเหมือนกัน
นางสาวเชียงใหม่ก็มีนะ
นางสาวเชียงใหม่มีเหรอ
นางสาวเชียงใหม่มีคู่พี่น้องอยู่หนึ่งคู่
ค่ะ
สำรวยสำราญอุดมศรี
เออ
ชื่อแบบนี้ไม่ใช่ปีใกล้ๆแน่ๆ
<laughs> ค่ะ
สองสี่เก้าเก้า
โอ
และ
้
สองห้าศูนย์ศูนย์
โอ้โห
ค่อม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 ปีอ่ะหมายถึงว่า
ใช่ สองสี่เก้าเก้า
สองสี่เก้าเก้ากับสองห้าศูนย์ศูนย์ประมาณนี้นะ
อ
นั่นอ่ะสำรวยสำราญอุดมศรี
ื ม อ๋ออันนี้อันนี้ก็เป็นพี่น้องแท้ๆอันนั้นนางสาวเชียงใหม่
พี่น้องนางสาวแต่เป็นฝั่งนางสาวเชียงใหม่ อ่า
นะคะ
แต่แล้วก็จะมีในหลายๆปีนะมีในหลายๆปีน้ำฝนว่า
ค่ะ เห็นว่า
ว่าจะมีพี่สาวประกวดแล้วอย่างเช่นคุณจิรประภาเสวตนันท์นะ
ค่ะ อืม
พี่สาวประกวดเวทีนี้แล้วก็ส่งน้องไปประกวดเวทีไทยแลนด์เวิลด์ชื่อทิพพรเสวตนันท์
อ๋อ
แต่เสียดายก็ไม่ได้เข้ารอบถ้าเข้ารอบก็จะเป็นคู่พี่น้องที่ได้ตำแหน่งอีก
ค่ะ อื
เหมือนกับนี่ด้วยจ๋ายาสุมินก็เคยส่งน้องสาวประกวดหรือไงเนี่ย
ม ค่ะ
ก็จะมีแต่ว่าไม่มีใครได้เลยมีเพียงแค่คู่นี้คู่เดียว
อืม โอ้โห นะ
อ่า
นะคะ อันนี้เป็นคู่พี่น้องเนาะแท้ๆเลย
ใช่ อ่านอกจากอ่าฮะ
นะคะ นอกจากเห็นว่านอกจากคู่พี่น้องแล้วนะคะ ยังมีคู่ที่แบบว่าอ่ะเป็นสายเลือดแหละนะคะ เป็นอากับหลานด้วย
มีอีกคู่หนึ่งเป็นอากับหลาน
อย่างที่บอกไปอันนี้คือเวทีนางสาวไทยเนี่ยมีมา แปดสิบแปด ปีแล้วนะคะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องช่วงเนี่ยอายุเนี่ยเป็นเรื่องปกติอากับหลานเนี่ยก็คืออุ้ยตายแล้วหลานฉันมาได้มงกุฎเวทีนี้ด้วย
ใช่ <laughs> ใช่คนละเจนเลยอืม
ค่ะ กำลังจะพูดถึงคู่นี้เลยนะคะนะคะสำหรับนางสาวไทยค่ะ อีกหนึ่งนามสกุลที่เป็นอาหลานกันนะคะ นั่นก็คือคุณจีรนันท์เสวตนันท์นะคะ
ฮะ
เป็นนางสาวไทยปี
ฮะ
สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ คุณผู้ชมค่ะ แล้วก็มีคุณเก๋จิรประภาเสวตนันท์ค่ะค่ะ
คุณจีรนันท์เสวตนันท์เป็นนางสาวไทยปี สองพันห้าร้อยแปด
อ๋อ สองพันห้าร้อยแปด
ใช่ ส่วนคุณเก๋จิรประภาเสวตนันท์เนี่ยเป็นนางสาวไทยประจำปี
อื ม
สองพันห้าร้อยสามสิบสี่
โห
คู่นี้เลยอาหลาน
ห่างกันเยอะมาก
อาหลาน
อุ้ยแต่หน้าคล้ายกันมากเลยนะ
อ่าหน้าคล้ายกัน
โอ้โห
คุณจีรนันท์เนี่ยเป็นนางสาวไทยต่อจากใคร
ค่ะ
ศูนย์แปดเนี่ยพอศูนย์เจ็ดก่อนหน้านี้ก่อนหน้าคุณจีรนันท์เป็นคุณปุ๊กอภัสราไง
อืม
คุณปุ๊กอภัสราก็ไปได้นางงามจักรวาลเนาะ
ค่ะ
แล้วก็คุณจีรนันท์เป็นนางสาวไทยในปีถัดมา ทีนี้น้ำฝนมีเรื่องเล่าแบบนี้ว่าในยุคก่อนเนี่ยพอได้ตำแหน่งนางงามจักรวาลปั๊บเนี่ยเขาก็จะไม่ไม่อยากส่งไปนางงามจักรวาลซ้ำแล้วอ่ะเพราะว่าทางกองประกวดนางสาวไทยเนี่ยรู้สึกว่าเอ๊ะ
ค่ะ อืม
ถ้าส่งไปเนี่ยนะ โอกาสจะได้ตำแหน่งนางงามจักรวาลซ้ำเนี่ยน้อยมากเราส่งไปนางงามโลกดีไหมไปมิสเวิลด์ซะดีไหมเพราะคุณสมบัติคุณจิรนันท์ก็ดีมากแต่กองประกวดไม่ให้แน่ๆซ้ำประเทศสองครั้ง
อืม อ่า ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วประชุมกันสรุปจบว่าเพื่อสปิริต
อืม
ส่งไป Universe
อ่า
ไม่ได้ไม่เป็นไร
ค่ะ
แต่ขอให้เรามีสปิริตว่าเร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 า
เราไปเราอืม
ต้องไป ที่หนึ่งของเราต้องไป Universe ก่อนนะ
ค่ะ
คุณจิรนันท์ก็เลยได้ไป Miss Universe และประสบผลสำเร็จด้วยตำแหน่งรองอันดับสอง
อืม
Miss Universe ในปีนั้น
โอ้โห ทั้งๆที่ปีก่อนหน้านี้เนี่ยนางงามเราเนี่ยคว้า
มงใช่ปีถัดใช่ปีถัดมาเป็นรองสองเลย
คว้ามงใหญ่ไป เป็นรองโอ้โห
อ่าแล้วเกือบและอะไรรู้ไหม
เกือบแล้วเกือบไม่ไปแล้ว <laughs> ค่ะ
ตั้งแต่ปี สองพัน คุณจิรนันท์เป็นนางสาวไทย สองพันห้าร้อยแปด แต่ไปประกวดนางงามจักรวาลปี สองพันห้าร้อยเก้า
อื
ใช่ไหมตั้งแต่
มค่ะ
สองพันห้าร้อยเก้า จนถึงกระทั่งเรานั่งคุยกันทุกวันนี้อยู่ตรงนี้
ค่ะค่ะ
ยังไม่มีรองนางงามจักรวาลอีกเลยจากประเทศไทย
ยังไม่
คนเดียว
ยังไม่มี top three อื
นี่แหละเป็นคุณจิรนันท์คนเดียว
ม โอ้โห
อ่าส่วนคุณเก๋ก็เป็นหลาน
ค่ะ
เป็นหลานเป็นหลานของคุณจิรนันท์ตอนนั้นก็เป็นที่ฮือฮามากว่าโอ้โหรองนางงามจักรวาลเป็นนางสาวไทยในอดีตส่งหลานสาวประกวด
อืม
นางสาวไทยเลยแต่คุณ
ค่ะ
จิรประภาเนี่ยเขาประกวดค่ายของคุณอาสมชายนิลวรรณ
อื
ก็เก็บตัวซ้อมเรียนอยู่ตรงนี้เซนต์จอห์นตรงห้าแยกลาดพร้าวสมัยก่อน
ม อ๋อ ค่ะ
แล้วก็มาได้นางสาวไทยปี
นะ
สองพัน ห้าร้อยสามสิบสี่ ก็ฮือฮาเป็นอันมาก
ค่ะ โอ้โหนะนะก็เรียกเรียกได้เลยนะคะว่าแต่ละคนนี้ไม่ธรรมดาจริง
ใช่แล้วก็คุณจิรประภาเนี่ยก็ได้ไปประกวดนางงามจักรวาล
ๆ อืม
แล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้ได้เป็นอย่างดีปัจจุบันก็ยังสวยมากๆพี่ก็เจอเขาบ่อยเจออยู่เรื่อยๆฮะ
ค่ะ นางงาม ค่ะดูแลตัวเองดีมากเลยนะคะ
ยุครุ่นนั้นดูแลตัวเองดีหมดแล้วก็ในภาพเมื่อสักครู่นี้ที่เห็นเป็นสี่คนหนึ่งในนั้นก็จะเป็นคุณปุ๊กฉัตรธริกาอุบลศิรินางสาวไทยสามสิบหกและก็ริมขวาสุดก็เป็นพี่อ่อนออนอนงค์ปีสามสิบห้า
ใช่ค่ะ ค่ะ อ่า
ในปีนั้นเนี่ยเขา จัดการประกวดนางงามนางสาวไทยตอนปีสี่หกหรือสี่เจ็ดประมาณเนี้ยแล้วเขามีรวมนางสาวไทยในอดีตไว้อืม
อืม รวม อืม นะคะ
ฮะ
นี่แหละก็นำมาฝากกันอีกหนึ่ง story นะคะ เรื่องของ Queens'Story ของเราคุณผู้ชมค่ะ แต่ว่าเบรกหน้าค่ะ เรายังมีสิ่งดีๆมา แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นแขกรับเชิญสุดพิเศษมาร่วมด้วยคุณผู้ชมค่ะ แต่ว่าจะเป็นใครต้องติดตามสักครู่ค่ะ